คนเราส่วนใหญ่มักจะพยายามเอาใจ พยายามทำดีพูดดีกับคนที่เราอยากได้ความรักจากเขา แต่กับคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนหรือคนรักที่รักเราอยู่แล้ว เรากลับไม่ค่อยได้แคร์ในความรู้สึกของคนเหล่านั้น อาจจะคิดว่าเป็นของตาย ทำยังไงคนเหล่านี้ก็คงรักเรา แต่ถ้าถึงวันหนึ่งคนที่รักเราเหล่านี้จากเราไป ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย เราคงจะต้องเสียใจ แต่ก็คงสายเกินไป เกินกว่าที่จะทำอะไรได้แล้ว เพราะเวลาไม่อาจย้อนคืนกลับ ก่อนที่จะสายเกินไป ขอให้เราหันมาใส่ใจ พูดดีทำดีกับคนใกล้ตัว เพราะคนเหล่านี้คือคนที่รักเรา คนที่จะคอยอยู่เคียงข้างเรา จะคอยให้กำลังใจเรา ทั้งในยามที่เรามีความสุข หรือมีความทุกข์ ท้อแท้หมดกำลังใจ เราจะรู้ว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเรารักเรามากแค่ไหน ก็เมื่อถึงวันที่คนเหล่านั้นจากเราไป